อธิษฐานเผื่อไม่ให้ลูกติดเกม อยากให้ลูกเลิกเล่นมือถือ แต่ก็ยิ่งเล่นหนักมากขึ้นทุกวัน อธิษฐานเผื่อไม่อยากให้สามีกินเหล้า แต่ก็ยังดื่มจัดมากขึ้นทุกวัน อธิษฐานเผื่อขอให้มีรายได้มากเพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัว แต่ก็ยิ่งนับวันก็ยิ่งลำบากมากยิ่งขึ้น แล้วจะทำยังไงดี พระเจ้าทรงตรัสกับเราว่าเราสามารถทำสิ่งสารพัดได้มากยิ่งกว่าที่เจ้าทูลขอหรือนึกคิด จงเข้ามาเฝ้าเราด้วยความหวัง และรู้ด้วยว่าไม่มีสิ่งใดที่เราจะทำไม่ได้ จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราครอบครองความคิดของเจ้า เพื่อเจ้าจะสามารถเข้าใจในตัวเราได้ ลูกเอ๋ยอย่าท้อถอย หรือกังวลใจในคำอธิษฐานของเจ้าที่ยังไม่ได้รับคำตอบในตอนนี้เวลาจะเป็นเหมือนเครื่องตีสอนให้เจ้ารอคอย และไว้วางใจในเรา แม้อยู่ในความมืดมิด ยิ่งเหตุการณ์เลวร้ายมากเท่าไหร่ เจ้าก็ยิ่งจะเห็นความยิ่งใหญ่ของเราในสถานการณ์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น จงมองเหตุการณ์ต่างๆเป็นโอกาสอันดี ที่จะช่วยให้เจ้าได้เห็นถึงความช่วยเหลือและความยิ่งใหญ่ของเรา แทนที่จะกลุ้มใจหรือกังวล เพราะความทุกข์เหล่านั้นจงเปิดตาใจและความคิดของเจ้าให้กว้าง แล้วคอยดูสิ่งที่เราจะทำให้ชีวิตของเจ้าเถิด พระธรรมเอเฟซัสบทที่ สาม ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กล่าวว่า ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเรา จงลองพิสูจน์ดูนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพร